สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
พบมาพ่อแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบคือเก่าเลยจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ได้หยังมากินจ้า
น้ำพริกอ่องจ้า
น้ำพริกอ่อง
เฮ็ดให้สู่แม่เจี๊ยบกินครั้งแรกมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันทอดปลาทูมีไข่เค็มผักหลายอย่างพี่น้องจ้าสลัดกะหล่ำบักเขือเพีย บักแตง หน่อไม้ บักถั่วจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้องช้อนกลางเฮาอยู่ไสน้อนี่ ใส่ช้อนกลางนี่พี่น้องเพราะว่ากินข้าวเจ้าจ้าอืมจ้า
มาพี่น้องจ้า มากินกันแซ่บๆจ้า
น้ำพริกอ่องพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่
อืด
คุยก่อน
พูดพูดเลยจ้า
แม่เจี๊ยบก็สิกิน
ป้า พูดอะ เฮียแล้ว ป้าถ้วยแบบนี้เลยพี่น้อง
อืม แบบ
มามาพี่น้องจ้ามากินกัน คนนี้แตงคุยเด้อพี่
เผ็ดจักหน่อยเด้อจ้า เปรี้ยวนิดๆ
อืม อืม เปรี้ยวนิดๆกลมๆจ้ะ แซ่บ อืม พอเคยกินพี่น้องให้พี่เลยกินจ้ะ
อืม แบบ อืม ได้กินบ่
อืม อืม
เข้ากัน
ยื่นไหม อืม เข้ากันจ้ะ กินกับผักหลายๆอย่างจ้ะ แซ่บ
อืม
อืมเนื้อมันเนาะ
อันนี้หลายจ้า ปลาทูตัวใหญ่เด้
อืมขอบคุณจ้า
แม่อยากกินก้างน้องกินก้าง
ขอบคุณด้วยจ้า เสียงดูดอยู่อย่างเดียว อืม ลิ้นไหมอ่อน บ่ขมจ้ะ
ตัวเลยค่ะ
แซ่บ
อำลำบอกผมลายไปเลยจ้ะ
อืม มักแซ่บ
อืม แซ่บมาก
ห่อบ่แม่
อ๋อ
อืม
น่ารัก
จวบจ้ะโอ้
จ้ะ
อืมขอบคุณจ้ะ
แซ่บพี่น้อง
กินกับข้าวพอดีเลยจ้ะแม่แซ่บ
มาแซ่บ
อืม จ้ะ อืม
ก็เอาลูกโดดมาให้แม่
อืม
ลูกโดดจ้ะ
อืม เป็นเอาจ้ะ
แซ่บไหมพี่น้อง
จ้ะแม่ อืม แซ่บเลย ค่ะ
ตัวใหญ่ชู้จ้ะ ลูกชายก็บ่กินนำ จั่งซี้เลย อืม แซ่บคัก แม่มันยังไม่ แซ่บพี่น้อง น้ำพริกหยังแม่
น้ำพริกอ่องจ้ะ
แซ่บ
อืม
อ่องแซ่บ ปลาทูตัวใหญ่เลยพี่น้องทำไปไง บ่อยาก
อืม
จะหวานไหมแม่ ไข่เค็ม บ่เค็มปานใดเลยจ้ะ
เพิ่นสิออกมันๆเนาะ บ่เค็ม บางเที่ยก็สิเค็มจักหน่อย
นี่บ่เค็มเด้อจ้ะ
แต่ที่นี่บ่เค็มค่ะ
แม่เพ็ญสิซื้อแบบว่าดองมาใหม่อัน เขาเจ้าหมักมาใหม่ใหม่มา อืม มีหยังก็อยากให้คนรักเรากินเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังเป็นก็เฮ็ดสู่เพิ่นสู่เลากินจ้ะ คนเรารักเราก็เฮ็ดให้กิน อ่อนเดะนี่แม่แก้วเลาว่าสิเผาบ่ได้เผาดอก
จ้ะ
เลาซื้อมาใหม่โลด อ่อนอีหลีพี่น้อง อืม
อืม จ้ะ
เขาเออชื่อว่าหมูกินฟ้า หมากมันละ คนมือเลยพี่น้อง คืออยู่ บุคคลเนาะ
ผู้มักเนาะ
อืม เอาเดี๋ยวไปค่ะ
อืม จ้ะ แป๊บๆนี่ละ
แม่น
ย่างไว้ครับ
ยังแม่เดี๋ยวหาน้ำปะ
บ่จ้ะ ห่อทิชชู่ เนื้ออะไร อืม
อืม ที่ใส่น้ำไปก็เป็นเถอะ กินไปกินไป
เป็นไง
ถ้าสีมันก็สีรับไปถึงจ้ะ
นั่งท้องตึงมันตายย้อนเลย
ย้อนอีพี่น้อง
ตึงปั๊บตึงปุ๊บก็ย้อนปั๊บเลยแล้วจ้ะ อืม มาเลยพี่น้องกินกันจ้ะ
อืมน้ำซุนกัน
อืม หายเพียงกันดอก ต้องจำกันอยู่
เจริญอาหาร เข้ากับเป็นมิตรสวยจ้ะ นำก่อนจ้ะ
เจ็บแบบ เดี๋ยวคำก่อน ดีไหม อืม ขอกันชัด
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณกำลังใจที่เข้ามารับชมด้วยจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่น้อง หลายๆด้วยจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อ สิบ่พลาดคลิป ใหม่ๆของแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบด้วยจ้าพี่น้องจ้า ฝากช่องของแม่เพ็ญ Channel นี้ด้วยจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ละจ้าแซ่บหลายพี่น้องจ้าแซ่บอีหลีจ้าลูกอีสานไปเลยจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า